ตำซั่วหรือตำปูปลาร้าพริกประมาณโอ้ยกุ้งสดเนาะขอบคุณด้วยค่ะน้องกิ๊กขอบคุณค่ะนะครับขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอค่ะถุงมือก็ไม่ใส่สกปรกนี่นี่นี่มึงเป็นอีหยังไรบอไปไกลๆค่ะโอเคจิตใจมึงนั่นแหละต่ำชามสกปรกโสโครกโอเคไหมนี่นี่นี่กูศูนย์หลายมึงเป็นยังกับถุงมือจังสิโอเคว่าวันนี้จบนะไม่พูดเยอะแล้วนะเวลาพ่อค้าพูดเยอะก็ด่าเอาไหมล่ะเอาส้นตีนไหมล่ะขอโทษเด้อค่ะโอเค <laughs> บางเทื่อมันอดบ่ได้อีหลี <laughs> ให้กี่ตีนเมื่อกี้ <laughs> ดีอยู่ว่าเอาอีกครั้งหนึ่งพอเด้อค่ะนะครับนี่ก็สมัคร Facebook มากวนพ่อค้าอีกแล้ว <laughs> นะเสื้อพงเสื้อผ้ามันเห็นในไลฟ์สดมันบอกว่าสกปรกโสโครกว่างั้นจิตใจคุณต่ำช้านะคะจิตใจคุณสกปรกกว่านะตรรกะเรื่องคำพูดคำจาเนี่ยนะครับบางทีนะกูสกปรกตรงใดไม่เข้าใจนะครับแค่ไม่ใส่ถุงมืออย่างนี้บ่หรือยังไงจุกหำบ่บอค่ะสนุก <laughs> อ่ะทำงานค่ะขอโทษด้วยนะคะแฟนๆนะคะอดไม่ได้ค่ะนะก็บอกแล้วไงว่าอย่าอย่ามาเตาะพ่อค้าคนเหนื่อยนะนี่หิวข้าวด้วยมันก็สวนไว้ <laughs> ตีว่าสันเดี๋ยวก็เขียงดำบ่นะครับหีมึงกับดำคือกันเด้คัดแน่ค่ะสันดอกเอาสารสมจังสิเข้าใจบ่นี่บางเทื่อบางคำบอกคำจานี่ <laughs> ตีไปเมื่อเอารถเขียงดำก็ต้องเอาทิมว่าค่าสันดอก <laughs> อ่ะขอโทษอีกนะคะ <laughs> เรื่องหีเรื่องแตดโอ้ยนอนะครับพี่น้องนะครับมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ศูนย์เว้ยนะครับถ้าพูดมันบอกว่าพูดเยอะไงเอาส้นตีนไปเลยได้จบจบนะทีเนี้ย <laughs> ไปไกลๆนะทีเนี้ยจะทำงานแล้วทีเนี้ย <laughs> ได้สอดหนึ่งนะนะครับได้ช็อตหนึ่งนะคะเป็นอีหยังกับคุ้งอ่าบอใส่ถุงมือกับว่าบอใส่แมสกับว่าจังใดนี่นะครับก็พยายามรักษาความสะอาดอยู่เข้าใจไหมบอกเหตุผลตลอดเลยไม่ฟังกัน <laughs> ขอบคุณค่ะขอ